สวัสดีค่ะ ใครที่สนใจบ้านโซนหทัยราษฎร์นะคะ ต้องการบ้านที่อยู่ถนนเมนค่ะ ค้าขายได้วันนี้เรามีมาแนะนำหนึ่งหลังค่ะ แล้วหลังนี้นะคะที่สำคัญตอนนี้ลดราคาพิเศษอยู่นะคะ จาก 1,790,000 บาทเนี่ยลดเหลือเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นค่ะ ฟังก์ชันบ้านนะคะ basic เลยจะเป็น 2 ห้องนอน 2 ห้องน้ำค่ะ ขนาด 16 ตารางวา จอดรถภายในบ้านได้ 1 คันค่ะทำหลังคาโรงจอดรถเรียบร้อยแล้ว ส่วนห้องรับแขกนะคะ ปูด้วยพื้นยางค่ะ ส่วนหน้าต่างนะคะเป็นบานสไลด์ค่ะ สามารถเปิดปิดได้นะคะ มีมุ้งลวดให้เรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวถัดไปนะคะ จะพามาดูโซนห้องครัวกันค่ะ โซนห้องครัวกับห้องรับแขกนะคะ มีการทำประตูนะคะ ปิดกั้นแบ่งโซนไว้ชัดเจนเลยค่ะ ฝั่งนี้นะคะจะเป็นห้องใต้บันไดค่ะ ประตูล็อกปิดได้นะคะ แล้วก็ติดตั้งไฟไว้เรียบร้อยแล้วค่ะ ถัดมานะคะเคาน์เตอร์ครัวค่ะ มีติดตั้งนะคะ หัวแก๊สไว้ให้ 2 หัวด้วยค่ะ ด้านนี้นะคะจะเป็นห้องน้ำด้านล่างค่ะเปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนะคะปูกระเบื้องเต็มค่ะ ด้านหลังนะคะ มีการต่อเติมเพิ่มค่ะ เพิ่มพื้นที่ใช้สอยนะคะ ติดตั้งหลังคาค่ะ แล้วก็เป็นหลังคาโปร่งแสงด้วยนะคะ จะให้แสงสว่างในช่วงของกลางวันค่ะ ถัดไปนะคะ เดี๋ยวจะพาทุกคนนะคะ ขึ้นไปดูชั้น 2 กันค่ะ ชั้น 2 นะคะ จะเป็น 2 ห้องนอน 1 ห้องน้ำค่ะ บันไดนะคะ เป็นบันไดไม้นะคะ ขัดเงาเรียบร้อยแล้วค่ะ มาดูห้องแรกกันเลยนะคะ ห้องแรกเนี่ยจะเป็นห้องนอนที่อยู่ด้านหลังค่ะ เป็นห้อง small bedroom นะคะ ซึ่งห้องนี้ค่ะ เป็นไซส์ตัว L นะคะ สามารถตั้งเตียงไซส์6ฟุต3ฟุตได้แบบสบายเลยค่ะ หน้าต่างเป็นบานสไลด์นะคะ ด้านหลังบ้านไม่ชนใครค่ะ ส่วนหน้าต่างนะคะ มีมุ้งลวดติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้วค่ะ พื้นนะคะเป็นพื้นยางนะคะ ทุกคนจะทำให้เวลาเดินเนี่ยมันจะสบายเท้ามากๆเลยค่ะ ถัดมานะคะจะเป็นห้องน้ำชั้นบนค่ะ ห้องน้ำชั้นบนนี่คือสวยมากค่ะ เปลี่ยนสุขภัณฑ์ใหม่ทั้งหมดนะคะ มีการแยกโซนเปียกโซนแห้งโดยมีกระจกกั้นนะคะ สวยจริงๆค่ะสำหรับห้องน้ำบ้านหลังนี้ ถัดมานะคะ ห้องนี้จะเป็นห้อง master bedroom ค่ะ ซึ่งห้องนี้นะคะ สามารถตั้งเตียงไซส์6ฟุตได้เลย ราคาขายตอนนี้นะคะ ลดจาก 1,790,000 บาท เหลือเพียง 1,690,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ หากใครสนใจทักเข้ามาได้เลยนะคะ